อ่า สวัสดีทุกคน วันนี้เนี่ยนะลุงจะพามาดูนะครับ Brookhaven นะ อันนี้เนาะเราอยู่ในเกม Roblox เนาะ map Brookhaven ซึ่ง map Brookhaven เนี่ยมันอัปเดตมาใหม่ เหมือนจะไป collab กับหนังเรื่องอะไรนะ Wicked for Good มั้ง ใช่ไหม เป็นหนังเกี่ยวกับโลกแฟนตาซี เกี่ยวกับแฟนตาซีลุงก็เลยแต่งตัวจัดเต็มมาเลย นี่ลุงก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะ มันเกี่ยวกับอะไรก็เห็นตัวอย่างอยู่ไม่รู้มันเกี่ยวกับอะไรอะไรเนี่ยห้ามเข้าแต่ฉันจะเข้ามีปัญหาไหม แต่เราไปสำรวจกันเลย ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ที่ขายนิตยสารเหรอ ไม่รู้ว่าสิ่งคืออะไรนะทุกคน อันนี้มีที่กดด้วยอ่ะ ถึงจะเอาเปิดปิดไฟ อืมเออถ้าไม่มีพนักงานผมขอเข้าเลยนะครับ เออไร้เสียงกันต่อไปดีกว่า นี่ก็เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ ร้านทำพวกร้านทำผมไหม ร้านเสริมสวย โอ้ยอย่างนี้นี่เอง แต่ไม่เป็นไรฉันเตรียมมาแล้ว นี่อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ โอ้ไม้กวาด ว้าว วิเศษมาก ไหนฉันขอลองแต่งตัวหน่อยสิ <laughs> โอ้ลุงมาที่แต่งตัวเต็มยศมาก อันนี้อะไรกระทาเหรอ อ๋อกระทานี่เอง ว้าว โอ้ นี่ก็จะเป็นร้านเสริมสวยนะ แต่ลุงมาทิพย์จัดเต็มมาแล้วอะเออไม่เป็นไรหรอกไป อุ้ยทำไมเขาลอยได้วะนั่นนะเอา โอ้ลอยได้ด้วย นี่จะเป็นร้านอะไรอะ ร้านขายดอกไม้เหรอ อ๋อ เป็นซุ้มขายดอกไม้นะทุกคน ตรงนี้คืออะไรนะ ร้านขายอะไรอะ เสื้อผ้าเหรอ น่าจะเป็นร้านขายของ ของทั่วไปเหรอมั้งทุกคน เหมือนจะขายบ้านเนี่ยนะ อ๋อ แต่มีเวลาจำกัดด้วยแฮะ ไป นี่อะไรอ่ะ อ๋อ ที่กินคัพเค้ก นี่ไงตัวอย่างหนัง อ๋อ มันเคยเห็นอยู่ ตรงนี้จะเป็นเครื่องดนตรีเหรอ ว้าว ร้องเพลงได้ด้วย ไป เราจะไปสำรวจตรงไหนก่อนดี ทุกคน ไป ไป ไปไหนดี ไปตรงนี้ดีกว่า ว้าว บรรยากาศแฟนตาซี แฟนตาซี มีม้าหมุนตรงนี้ด้วย ใช่ไหมม้าหมุนปะวะ อ๋อ ไม่ใช่ เป็นน้ำพุ อืม อันนี้อะไรอ่ะ หอดูดาวเหรอ ใช่ไหม หอดูดาว ที่ดูดาวหรืออะไร หรือปืนหรืออะไร เอาคืออะไร อ๋ออ่ะทุกคนผมก็อาจจะไม่ได้สำรวจทุกอย่างนะ จะสำรวจสิ่งที่ตัวเองเห็นเท่านั้น ไปตรงไหนก่อนดีอ่ะ มันกว้างมากเลยนะนี่ งั้นเราไปตรงนี้ก่อนดีกว่า เหมือนจะเป็นทางเข้านะ เข้าไปดูดิ อุ้ย ประตูเปิดเอง อุ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลุง อะไร ลุงเป็นไร คือ คือ คือไปได้ใช่ไหมครับ คือ คือไปได้นะครับ อุ้ย คืออะไรอะ ลุง ผมขอไปนะครับ ขอบ ขอบ ขอบคุณครับ ตรงนี้ไปได้ปะ อ๋อ ไปได้เหรอ ไปได้ อ๋อ อ๋อ ขึ้นไปข้างบน ไม่เอา ไม่ขึ้น อ่า ตรงนี้คืออะไรอะ เหมือนจะเป็นห้องทำงานนะ เป็นห้องทดลองบางอย่าง อ๋อ ไอ้ลุงมันขยับหน้าตาได้เพราะเครื่องควบคุม อุ้ย พูดได้ด้วย อ๋อ เหมือนกับว่ามันจะพูดได้ก็ต่อเมื่อเราควบคุมด้านหลังมัน โอ้ นี่เอง อืม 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 อย่างนี้นี่เองนะ ไปดีกว่า น่าจะหมดแล้วล่ะมั้งห้องนี้ อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดสำรวจ Easter egg อะไรขนาดนั้นนะ ไปงั้นเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า บรรยากาศนี่คือเป็นปราสาทแม่มดเลย อุ้ย ทำไมบรรยากาศมันดูหลอนๆมัน มืดมากเลยอ่ะ อ๋อ ขึ้นมาโผล่ด้านบน ตรงนี้มีทางไปวะ ไม่ไป ไม่มีแล้วเหรอ โอเคไป อ๋อ มันจะเป็นห้องเจ้าหญิงไหม โอ้ ห้องชมพูเป๊วเลย ไป ไปต่อ อืม อันนี้ห้อง โอ้ย เป็นลิฟต์ เป็นลิฟต์ เอา เอา ขนาดลิฟต์ยังไม่รอเลย แล้วจะไปยังไงอะ ไปไงอะ อ๋อ มาแล้ว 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 ไป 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 ไปสิ ไม่ไปอะ ไปไงอะ อ๋อ ไปแล้ว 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 ไป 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 ตรงนี้เหมือนจะเป็นห้องสำหรับใครบางคนนะ อันนี้อะไร คืออะไร อ๋อ มันเหมือนเป็นที่ส่องกระจกไหม อันนี้บอลลูน ขึ้นได้ไหมอะ โอ้ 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 ขึ้นได้ด้วย โอ้ โอ้ เดี๋ยว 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 ขอบคุณครับผมครับ อ๋อ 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 ไม่ต้องเดินก็ได้ ว้าว บรรยากาศคือสวยมากเลยนะทุกคน โอ้ บรรยากาศสวยสวย อ๋อ โอ้ อย่างนี้นี่เอง มองเห็นยังข้างล่างเลย อ๋อ นี่เหรอ ไม้กวาด ที่เขาบินกัน เพราะเขามีไม้กวาดเหรอ ใช่ไหม ใช่ไหม อ๋อ นี่เอง อ๋อ เอาไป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  ของข้าง ของข้าง ของข้างควบคุมยากนะ ไป ลงไปเลย ไป ลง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  เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ห้องโถงเหมือนเดิมนะ ไป โอ้ย ควบคุมยากจัง ใช่ไหม เราก็ลงมาข้างล่าง วุ๊บ ปิ้ว ทางนี้ ไป ออกไป ไป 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 เมื่อกี้เรายังไม่ได้สำรวจตรงไหนนะ ตรงไหนนะที่เรายังไม่ได้ไป เมื่อกี้เราไปตรงนี้ใช่ไหม ไปต่อตรงไหนดีอะ ไปตรงไหนต่อดีอะทุกคน มีอะไรให้สำรวจบ้างนี่ จริงๆอาจจะยังไม่ได้สำรวจหมดนะ อ๋อ นี่เป็นรถเหรอ อ๋อ อ๋อ เออ ใช่ เพราะว่าเมื่อกี้เข้ามาเห็นเขาขับรถอยู่ เราไปตรงไหนต่อดีอะทุกคน เรายังไม่ได้สำรวจตรงไหนนะฮะ อะไร เขาทำอะไรของเขาวะนี่ อันนี้ห้องเจ้าหญิงก็สำรวจไปแล้ว สำรวจครบหรือยังอะ เออ เออ น่าจะสำรวจครบแล้วไหม หรืออาจจะยังสำรวจไม่ครบหรือเปล่าอะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะทุกคนนะ ลุงก็เหนื่อยแล้วนะ ให้ลุงไปพักเถอะ เนาะ ถ้าเกิดใครเนี่ยมีอะไรอยากคอมเมนต์หรืออยากแบบเอ้ย อย่างอย่างสำรวจไม่ครบนะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ เจอกันคลิปหน้านะลุงไปแล้ว โอ้โหลุงไปแล้ว